กรรมบันดาลตอนสามเณรใจบาป เดือน12ขึ้น15ค่ำทางภาคเหนือเรียกเดือนนี้ว่าเดือนยี่เป็งค่ำคืนของวันนั้นพระจันทร์ทอแสงสว่างไปทั่วฟ้า อันเป็นประเพณีชาวล้านนาของทุกปีทุกหมู่บ้านต่างจัดงานทำบุญเทศมหาชาติแบบภาคเหนือ ซึ่งปฏิบัติสืบทอดกันมาช้านาน วันนั้นชาวบ้านจะเริ่มมาฟังพระเทศน์กันตั้งแต่เช้ามืดพระเณรต่างสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นเทศน์อย่างต่อเนื่อง ทางญาติโยมก็หมุนเวียนกันมาฟังธรรมอย่างไม่ขาดสายทั่วทั้งพระอารามถูกประดับประดาไปด้วยต้นกล้วยต้นอ้อยและผลไม้ต่างๆถึงกลางคืนทั่วบริเวณวัดก็สว่างไสวด้วยประทีปโคมไฟนานาชนิดประจวบเหมาะกับฤดูนี้ชาวนาต่างเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเสร็จพอดี นอกจากจะทำบุญกันตามประเพณีแล้วก็ยังสนุกสนานรื่นเริงด้วยการเล่นบั้งไฟ ซึ่งบั้งไฟนี้มักจะนิยมจุดตอนกลางคืนเช่นบั้งไฟดอกหรือบั้งไฟดาว พอถึงเวลาเที่ยงคืนก็จะพากันไปลอยกระทงกันและจะกลับมาฟังเทศน์ต่อจนจบซึ่งชาวบ้านต่างปฏิบัติสืบต่อกันมาช้านานแล้ว แต่ในค่ำคืนนั้นเองใครเลยจะรู้ถึงเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นกับสามเณรรูปหนึ่ง ในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานชื่นชมการแข่งขันบั้งไฟอยู่ในบริเวณนั้น สามเณรตาก็ยืนดูกับเขาด้วยและมือทั้งสองข้างก็ถือถาดที่มีดินปืนอยู่ ทันใดนั้นเองสะเก็ดไฟที่พวยพุ่งอยู่บนท้องฟ้าก็ได้กระเด็นตกลงมาใส่ถาดดินปืนที่สามเณรถืออยู่พอดี ทันใดนั้นเองดินปืนในถาดก็เกิดระเบิดขึ้นไฟลุกส่องสว่างจ้าคละคลุ้งเต็มไปหมด ผู้คนต่างแตกตื่นตกใจร้องวิดว้ายวิ่งหนีกันแตกกระเจิงร้ายไปกว่านั้นเปลวไฟได้เกิดลุกไหม้จีวรของสามเณรตาขึ้น สามเณรตาเกิดความตกใจจึงวิ่งหนีไปทั้งที่ไฟลุกไหม้จีวรอยู่และร้องโวยวายขอความช่วยเหลือ ชาวบ้านจึงวิ่งตามเข้าไปให้การช่วยเหลือ ชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งวิ่งไปถึงก่อน จึงเอาเท้าเหยียบจีวรไว้สามเณรก็ล้มลงผู้คนจึงช่วยกันดึงจีวรออกกว่าจะดึงจีวรที่ไหม้ไฟออกจากร่างได้ก็ทุลักทุเลเต็มที หลังจากนั้นก็หามสามเณรตาผู้เคราะห์ร้ายไปปฐมพยาบาลกันที่ศาลา แต่อนิจจาหน้าตาเนื้อตัวของสามเณรนั้นดูแทบไม่ได้เลยมันเละเทะถลอกปอกเปิกไปหมดทั้งตัวทั้งเนื้อหนังก็สุกไหม้เกรียมไปหมด สามเณรนอนหายใจระรวยอ้าปากเผยอในตาทั้งสองข้างปิดสนิท ผู้คนต่างมารายล้อมมองดูกันเต็มศาลาต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา จึงปรากฏว่างานสนุกสนานรื่นเริงก็กลายมาเป็นงานที่น่าเศร้าต่อไปโดยประการฉะนี้ และการเทศมหาชาติในคืนนั้นก็เป็นอันต้องยุติไป ในขณะที่ทุกคนต่างวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นั้นใครเล่าจะรู้ว่านั่นเป็นผลกรรมชั่วของสามเณรได้ก่อขึ้นไว้เองทั้งสิ้น ใครจะยอมรับหรือไม่ก็สุดแล้วแต่เพราะภาพที่ปรากฏอยู่ขณะนี้ไม่ผิดไปจากสภาพของหนูที่โดนไฟไหม้เกรียมเลย ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าสามเณรรูปนี้เป็นเพื่อนสนิทกับผมนั่นเอง และสามเณรก็เป็นคนที่มีนิสัยซุกซนเป็นอย่างยิ่ง วันหนึ่งเจ้าหนูน้อยที่อาศัยอยู่ในกองไม้ใกล้กุฏิแอบเข้าไปกัดจีวรของสามเณรจนเป็นรูโหว่ก่อให้เกิดความแค้นแก่สามเณรเป็นอย่างมาก สามเณรจึงดักจับหนูทุกตัวที่เจอ บางทีก็ให้เพื่อนๆช่วยกันล้อมจับ พอจับหนูมาได้แล้วก็จะเอาสำลีชุบน้ำมันเบนซินให้ชุ่ม แล้วเอามาพันห่อหุ้มหนูจนทั่วตัวจากนั้นก็จุดไฟเผาหนูทั้งเป็น พอหนูตกใจก็จะวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน มันจะถูกเผาจนเนื้อตัวไหม้เกรียมและมันก็จะขาดใจตายไปในที่สุด ส่วนสามเณรตาก็จะตบมือหัวเราะร่าด้วยความชอบใจ จากการที่เล่นพิเรนและผลแห่งกรรมทำชั่วครั้งนี้เองจึงส่งผลให้สามเณรต้องถูกไฟเผาไหม้ทั้งตัวจนแทบปางตายโดยที่การกระทำกรรมนั้นยังไม่ทันข้ามปีเลย ผมจึงได้แต่รำพึงกับตัวเองว่ามันคงจะเป็นผลกรรมชั่วของสามเณรเองที่ได้กระทำไว้ ถึงแม้จะรู้หรือไม่ก็ตามแต่เราได้เห็นเช่นนั้นจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงซึ่งเป็นอุทาหรณ์แก่ท่านผู้ฟังว่า อย่านึกว่าเพียงแต่ท่านนุ่งเหลืองห่มเหลืองแล้วจะพ้นจากนรกได้ พึงสังวรไว้เถิดว่ากรรมชั่วนั้นหากท่านไปแตะต้องเขาแล้วก็ ท่านจะต้องพบกับความเจ็บปวดและอาจจะได้รับผลดังเช่นสามเณรตาอย่างแน่นอน กรรมบันดาลตอน ชีวิตไอ้แดง เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นมานานหลายปีแล้วเกิดขึ้นณละแวกบางมดในกรุงเทพนี่เอง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของแม่วาดซึ่งเป็นครอบครัวหนึ่งที่ได้รับผลกรรมจากลูกชายของแกเอง แม่วาดมักจะทะเลาะกับสามีด้วยเสียงอันดังเกือบแทบทุกวันบ้านของแกตั้งอยู่หลังสวนซึ่งไม่ห่างจากบ้านคนอื่นมากนัก สามีของแกชื่อนายยอดมีอาชีพเป็นกรรมกรแบกหามก่ออิฐ รายได้ก็พอจุนเจือค่าอาหารพอประทังชีวิตไปมื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง ถึงแม้ว่าแกจะจนแต่ก็ยังดีที่มีบ้านไว้ซุกหัวนอนโดยที่ไม่ต้องเสียค่าเช่าเขา งานกรรมกรก็ใช่ว่าจะมีทำทุกวันถ้าเถ้าแก่รับเหมางานก่อสร้างมาก็จะให้คนมาตามแกไปทำงานเพราะแกเป็นคนขยัน ครอบครัวของแกมีลูก3คนชาย1หญิง2ส่วนลูกสาว2คนของแกพอโตเป็นสาวก็แต่งงานมีเหย้ามีเรือนออกไป นานเป็นปีๆทีเดียวที่จะกลับมาเยี่ยมบ้านสักครั้งหนึ่ง ลูกชายของแกชื่อนายแดงมีนิสัยเกเรการงานไม่ทำ เวลานายแดงหาเรื่องทะเลาะกับพ่อแม่วาดก็จะเข้าข้างลูกชายเป็นปี่เป็นขลุ่ยไม่ได้คิดดูเลยว่าใครผิดใครถูก บางครั้งลูกชายก็ซ้อมแกเตะตีนายยอดก็แก่แล้วจึงไม่มีเรี่ยวแรงจะต่อสู้ ลูกชายของแกไม่ได้คิดเลยว่าแกเป็นพ่อที่ให้กำเนิดมา แกกลุ้มใจจึงกินเหล้าแต่แกก็ไม่เคยเมาไม้จนถึงกับพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องแกยังพอมีสติและก็ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนเลย สภาพแวดล้อมและความเป็นอยู่ในบ้านทำให้แกคิดมากทุกวันจนแกบ่นกับเพื่อนของแกบ่อยๆว่าแกเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว คืนหนึ่งในเวลาดึกสงัดราวสักตีหนึ่งตีสองเห็นจะได้ ภายในห้องเล็กๆนายยอดก็ลุกขึ้นมาหยิบเชือกผูกกับคือ แล้วก็ผูกคอตนเองห้อยตัวลงมาตายตอนเช้าแม่วาดจะเข้าไปปลุกสามีให้ตื่น จึงได้เห็นภาพอันน่าเศร้าสลดแกตกใจถึงกับเป็นลม ชาวบ้านจึงเข้ามาช่วยกันนำศพลงจากคือญาติพี่น้องก็ได้มาช่วยกันจัดการเรื่องงานศพที่วัดไกลบ้านมีการสวดศพเพียง3 คืนแล้วก็เผาศพภายใน7 วันนั่นเอง สามีแม่วาดตายไปแล้วแม่วาดจึงต้องเที่ยวรับจ้างถางหญ้าในสวนเมื่อถึงฤดูเก็บผลไม้เช่นส้มมะเขือเทศแม่วาดก็จะไปรับจ้างเก็บผลไม้ใส่เข่ง รายได้ก็ไม่กี่บาทกี่สตังค์แล้วแต่จะตกลงกับเจ้าของสวน สำหรับนายแดงลูกชายของแกเมื่อไม่ค่อยมีเงินจับจ่ายก็เที่ยวจี้ปล้นคนที่เดินผ่านสวนในยามค่ำคืนแม่วาดพยายามตักเตือนก็ไม่เชื่อฟัง นายแดงจะจ้องคอยหาเหยื่อที่เป็นผู้หญิงกระตุกสร้อยคอบ้างจี้เอาเงินบ้าง หนักเข้าฉุดคร่าผู้หญิงไปข่มขืนจนไม่มีใครกล้าเดินผ่านสวนในเวลากลางคืนเสียงชาวบ้านโจษจันกันว่าไอ้แดงมันปล้ำแม่ทำเมียบางทีทะเลาะกันมันก็ซ้อมแม่ของมันเหมือนกระสอบทราย ส่วนเจ้าทุกข์บางรายก็ไปแจ้งความกับตำรวจจับนายแดงในข้อหาลักขโมยตำรวจจึงได้มาจับตัวไป นายแดงติดคุกอยู่เป็นปีๆเมื่อพ้นโทษออกมาจากคุกแล้วก็ยังไม่ทิ้งนิสัยเดิมยังคงเป็นโจรลักขโมยอยู่แล้วเคราะห์กรรมก็ได้เกิดกับนายแดงในวันหนึ่ง นายแดงถูกรถชนจนตัวลอยมีอาการเจ็บปวดที่ขา ต้องเดินกระโปลกกระเพลกอยู่ 2-3 อาทิตย์ ส่วนผู้ที่ชนก็หลบหนีไปไม่ได้เลี้ยวกลับมาดูเลยจึงเป็นอันว่านายแดงต้องเจ็บตัวฟรี รักษาตัวอยู่นานจนอาการดีขึ้นแต่ขาก็ยังเดินไม่เป็นปกติเหมือนคนทั่วไปเวลาเดินจะเดินขาเป๋ ชาวบ้านในละแวกนั้นก็ไม่มีใครอยากจะคบหาสมาคมกับนายแดงสักเท่าไหร่นัก และแล้ววันชะตาขาดของนายแดงก็มาถึงนายหนุ่มซึ่งเป็นญาติห่างๆกันมีอาชีพเป็นนักมวยตอนเย็นก็มักจะซ้อมกระสอบทรายทุกวันกับเพื่อน นายแดงผ่านมาพร้อมกับกลิ่นเหล้าที่เหม็นคลุ้ง แกเข้ามาพร้อมอาการเมาไม้เดินเซไปเซมาและได้พูดจาหาเรื่องนายหนุ่มจนสุดท้ายก็มีเรื่องทะเลาะกัน นายแดงชักมีดที่พกติดตัวออกมาไล่แทงนายหนุ่มเพื่อนที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็ช่วยกันห้ามปรามและแย่งมีดจากมือของนายแดงไปได้ นายหนุ่มนั้นเจ็บแค้นที่เคยถูกนายแดงพูดจาแขวะตนอยู่บ่อยๆทั้งที่ตนเองก็ไม่เคยอยากข้องเกี่ยวด้วยเลย ตกดึกคืนวันนั้นนายหนุ่มจึงได้พาพวกอีกสองคนไปดักซ้อมและรุมกระทืบนายแดง เพื่อหวังจะเป็นการสั่งสอนนายแดงเท่านั้นเมื่อนายแดงถูกสกรามก็พยายามป้องปัดป้องกันตัว แต่เนื่องจากยังไม่ส่างเมาจึงไม่มีเรี่ยวแรงที่จะต่อสู้ นายแดงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดแค่นอนตัวงอเจ็บจุกลุกไม่ขึ้นร่างกายสะบักสะบอม ก่อนที่เสียงร้องของนายแดงจะเงียบหายไปพวกนายหนุ่มตกใจก็พากันวิ่งหลบหนีไป เผอิญชาวบ้านผ่านมาพบเห็นเข้าจึงคิดจะเข้าไปช่วยนำส่งโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่านายแดงได้สิ้นใจตายไปเสียก่อนแล้ว เมื่อแม่วาดรู้เรื่องเกี่ยวกับลูกชายของตนจึงได้จัดการไปรับศพ แพทย์ได้ชันสูตรศพพบว่าลักษณะของผู้ตายร่างกายบอบช้ำกระเพาะอาหารแตกผลของกรรมที่นายแดงได้กระทำชั่วเป็นลูกอกตัญญูไม่รู้พระคุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิดเลี้ยงดูจนตนเติบโต และทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนเป็นกรรมที่หนักมากจึงได้รับผลของกรรมทันตาในชาตินี้ และก็อาจจะมีผลต่อไปถึงชาติหน้า เมื่อนายแดงตายจากโลกนี้ไป ก็คงต้องไปชดใช้กรรมที่เหลือในนรกอีกเป็นแน่แท้สมกับคำที่ว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนอง พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังการบูชาบุคคลที่ควรบูชาจัดเป็นมงคลการยอมรับนับถือปฏิบัติตามในการกระทำความดี ซึ่งพ่อแม่เป็นคนที่ควรบูชาอย่างยิ่งจึงมีความสำคัญมากเพราะว่าชีวิตร่างกายจะมีขึ้นได้ก็อาศัยพ่อแม่เป็นปัจจัย หากท่านไม่มีความดีละก็เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วในวัยทารกท่านจะแกล้งให้ตายเมื่อไรก็ได้เวลาที่อยู่ในท้องจะทำแท้งเสียเมื่อไรก็ได้ แต่เพราะท่านมีพรหมวิหารสี่มีความเมตตากรุณาสงสารเลี้ยงดูมุทิตาไม่เคยอิจฉาริษยาลูกอุเบกขาถ้าลูกทุกข์หนักไม่เคยซ้ำเติม ท่านเป็นผู้มีพระคุณอย่างล้ำเลิศเลือดและเนื้อในกายของเราทุกหยดนี้ล้วนได้มาจากพ่อแม่ทั้งนั้น เราจึงควรมีความกตัญญูเคารพพ่อแม่และเลี้ยงดูท่านเมื่อยามท่านชรายามเจ็บป่วย เพราะพระคุณของบิดามารดาไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะทดแทนได้สิ้น